สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ คอลเลกชันของเรานะคะ หรือว่าสกุชชี่ทั้งหมดของเราที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นของแท้และของไม่แท้ปะปนกันไปนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่ามีชิ้นไหนบ้าง ชิ้นแรกก็จะเป็นปลาเทริยากิ โดนัทคิตตี้ ขนมไหว้พระจันทร์ slow มาก บัชบัน สวีททอยถั่วสีทอง คัพเค้กลิลาคุมะสายยืดได้หรือสายสไฟติ้งนั่นเอง ไอติมโคนสีเขียว ครีมพัฟสีเหลืองไส้สีชมพู จัมโบ้ไอติมโคนสีฟ้า แฮม แฮมเบอร์เกอร์ไซส์กลาง slow ที่สุด รองเท้าคาบิของไม่แท้ ไม่มีแท็บ บอลแพนด้า แพนด้าสีฟ้าแลบลิ้น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่กลิ่นมันเหมือนนมแมว มีสองอัน จัมโบ้รอยัลซอฟของปลอม มินเนี่ยนตาเดียว คิ้วหมู ชูครีมสีเขียว อาโอยาม่าเค้กโล หอมและนุ่มมาก ต้องแผ่นตี ขนมปังเบดโด โดนัทเบดโด ตอนแรกมีเต่าเบดโดด้วยนะ แต่เพื่อนเราชอบขอซื้อไปแล้วก็เลยให้ไป เอ้ย ขายไป <laughs> อันนี้เพชรบันคิตตี้ ของปลอมนะ ติช ครีมพัฟลิลาคุมะ ปังปองคุมะ ปังปองคิตตี้ออกใหม่นะ เราเพิ่งไปซื้อที่ร้านโชวามาสโลว์สุดๆนะ ถ้วย ไอ้ ขนมปัง ขนมปังไอติมคิตตี้ ถ้วยไอติมคิตตี้ ป๊อปคอร์นคิตตี้ คัพเค้กของเป็ดแซมมี่ ที่ slow นิดนึงนะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นชิ้นที่ rare สำหรับเรา เป็นบอลสติช ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้ไม่ดีหรือมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามก็ด้วยนะคะ